ขายเนาะค่ะ คือบางครั้งต่อก็บ่ต้องการเอาลงน้ำนะคะแนวนี้นะคะต่อก็บ่อยากค่ะก็บ่อยากโชว์นำปานใดนะคะทุกคนค่ะ การเก็บให้เบิ่งมั่งบ่เบิ่งมั่งก็ คืองงงลืมๆเนาะค่ะ แต่ขนาดเฮ็ดคลิปลงอัดคลิปไว้ให้ อยู่แรกๆก็จะมาดามบ้านนาติดตามแต่ต่อก็ลงให้เบิ่งแล้วก็คือ การอยากเบิ่งค่ะก็คือเบิ่งมาดามบ้านนาเลยจ้าเพิ่นสิเฮ็ดละเอียดให้ เพิ่นสิเฮ็ด รวยคักรวยแหน่กล้องก็ได้ ต้องเอาตั้งก่อนจ้าเห็ดโฟติก้าเต็มเลยค่ะ โฟติก้าสวยๆเต็มเลยค่ะ นี่จ้ะ เป็นหนอนพุ่นค่ะขาวเต็มอยู่พุ่น เต็มเลยขาวๆแมนเบิดจ้ะ ตัวว่ามั่นใจว่าเห็นเหลียงเหลียงกุ้มข้างหน้าสิแม่นเห็ดเหลืองหรือแม่นเห็ดอีหยัง จุดนี้ตัวสิบ่เคยมาจักเทียส่วนมากมีแต่แฟนต่อย่างมาเนาะค่ะ ถ้าย่างไปเบิ่งใกล้ๆต่อสิให้เบิ่งค่ะ คิดว่าเห็ดมันปูแน่ๆค่ะ ไปหันไปเบิ่งจ้ะ นะคะ เต็มเลยว้าย ทางตามกับมีค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้แมนอันอันนี้ต่อเห็นมาตะไกลค่ะ เห็นมาตะไกล แต่จุดนี้อ่ะ จุดนี้สำคัญนักเชียว นั่นค่ะ นี่ค่ะ อย่างสวย อย่างสวยเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ เก็บเลยเก็บเลย เบิ่งค่ะ มุมนี้ต่อสิบ่มาจักเทียมีแต่แฟนต่อมาเนาะจ้า ต่อเลยบ่เคยฮู้ว่ามันมีเห็ดอยู่นี่ อุ้ยท้องท้องต่อห้องอู้คนหนึ่ง คือมาห้องใดห้องดีแท้ ก็คือเพิ่งกินมาหยกหยก กินขนมปังพักกินขนมปังกาแฟนะจ๊ะ เบิ่งค่ะ อย่างสวย กุบเขาไว้ก่อนนะจ๊ะเขาจะได้เกิดอีกอันเนี้ย มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ ทุกคนดูค่ะ เนี่ยตัวอยากได้จะจังซี่แหม นี่ค่ะ ถึงสิบ่ดอกใหญ่กับกุ้มใหญ่ก็เอาแล้วเนาะค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ เจอ เจอแล้ว โอ้ย อย่างสวย โอ้ย ดีใจเห็นแบบนี้แล้วค่ะ เห็นแบบนี้โตก็ดีใจแฮงเบิ่งนะจ้า ตัวบ่ค่อยพ้อป่าป่านี่บ่ค่อยพ้อเพราะว่าคนมาเก็บหลายแล้วค่ะ หน่อยนักหน่อยหนาสิพ้อแบบนี้จ้ะ นี่นะค่ะ เพิ่นมัน เพิ่นลี้อยู่ใต้ไม้แหม มี เอฟ ซี นะคะ มี เอฟ ซี บอกต่อว่า อยากเห็นที่ต่อไปขายนะคะ ต่อก็บอกแล้วว่าอ่า ต่อ ต่อบ่ได้ไปขายเองนะคะ ส่วนมากต่อบ่ได้ไปขายเอง แฟนต่อเอาขับรถไปขาย ที่ เอฟ ซี ก็บอกมาว่า คือบ่ขายคือน้องวันมีคนมารับอยู่บ้าน ค่ะก็อีบร้านเนาะค่ะ เอ้ยเอ้ยบางครั้งเนาะค่ะ บางครั้งก็ ที่มารับอยู่บ้านน่ะ คือเพิ่นให้มาหาให้เพิ่นมาเอาเองต่ออยู่ในป่านะคะ ต่ออยู่ในป่าเพราะว่าคนที่มาเอาน่ะคือคนที่ทำงานอยู่นำกันกับต่อจ้ะ เพิ่นทำงานอยู่นำกันกับต่อเพิ่น เพิ่นอ่า คือคันเพิ่นมาเอาต่อก็ให้เพิ่นมาสั่งเอาเลยค่ะอยู่บ้านนะจ๊ะถ้าเป็นบางครั้งนะคะ ก็เป็นบางครั้งแต่บ่บ่ทุกครั้งไปค่ะ แต่ต่อก็ให้ถ้าเพิ่นมาเอาคือต่อ ให้เพิ่นมาสั่งเอาเลย แล้วต่อก็เอาเวลานั่นไปเข้าป่าเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเอาเงินไปให้ต่อที่ที่ทำงานเองเนาะจ้ะ ส่วนมากต่อก็สิบ่มี ตะกี้ต่อก็เฮ็ดจั่งซั้นประจำค่ะต่อก็คือให้เพิ่นสั่งเอาอยู่บ้านไปเลยต่อมาบ่มานั่งเบิ่งตาสางอยู่นะคะ ต่อบ่มานั่งเบิ่งตาสางก็คือเสียใจกันนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ ที่เป็นหยังต่อคือ บ่ค่อยมี อ่า อู้ขอโทษทีค่ะ บางหนึ่งต้อนึกว่าต้อปิดปิดแล้วขยับตูบัดนี้ต้อขยับตูบ่ได้ปิด กล้องค่ะ เพราะว่า มันก็เลยเป็นคุ้ยนูนัดนูนัดต้อต้อง เบิ่งมาอีกทีหนึ่งค่ะ มุมนี้แฟนต้อสิบ่ฮู้ต้อบอกว่า ถ้าเก็บอยู่หม้องข้างล่างแล้วเจ้าต้องขึ้นมาเบิ่งข้างเทิงนี่เพราะว่า คันปล่อยให้เขามาหม้องนี้เขาลาวสิบ่มาค่ะเพราะว่าลาวบ่ฮู้ ต้อบอกว่าข้างเทิงมันหลาย ต้อต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะคะ ที่แบบว่า ต้อสิบ่ ส่วนมากต้อสิบ่ลงการไปขายการค้าขายเนาะค่ะ คือบางครั้งต้อกะบ่ต้องการเอาลงน้ำล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ บ่ต้องการเอาลงน้ำ ต้อก็บ่จำเป็นต้องสิต้องเอาลงทุกครั้งที่ให้อันนั้นค่ะ ก็คือต้อเน้นเก็บเห็ดให้ดูนะคะ คือต้อเน้นเก็บเห็ดให้เบิ่งค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ต้อก็บ่อยาก ก็บ่อยากเอานั่นปานใดเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ การเก็บ ขายมันก็ ต้อก็ให้เบิ่งอยู่แล้วว่าต้อได้เท่าใด บางครั้งต้อก็ให้เบิ่งมั่งบ่เบิ่งมั่งก็ ก็คือแบบ ลืมหลงหลงลืมลืมเนาะค่ะ แต่ขนาดเฮ็ดคลิปลงตัดคลิปต่อกันก็จังเอ้าตัวนี้เอาลงไปหนอ ตัวนี้ บางทีเฮ็ดซ้ำกันก็มีค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซ้ำกันกับเบิ่งโลดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อืมมันก็ม่วนคือเก่าแล้วเนาะจ้า แต่ว่าการเอากะการขายน่ะต้อกะ ต้องขออภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะต้อกะสิบ่ได้เอาลงนะคะ เป็นบางครั้ง คือแรกๆไปก็มาดามบ้านนาไปขายนั่นต้อก็เอาลงให้เบิ่งแล้วก็คือ การ อยากเบิ่งขายก็คือเบิ่งมาดามบ้านนาเด้อจ้าเพิ่นสิเฮ็ดละเอียดให้ เพิ่นสิเฮ็ดละเอียดก็ต้อนะจ๊ะเบิ่งว่าการขายเพิ่นมาเอารับซื้อจังใดเท่าใดนะคะ ส่วนต้อต้อก็สิให้เบิ่งอยู่ว่าต้อเก็บเสาร์อาทิตย์ต้อได้หลายปานใด คืออาทิตย์หนึ่งมื้อหนึ่ง ต้อได้หลายเท่าใดต้อก็สิให้เบิ่งอยู่ค่ะตอนนี้จังซี่แหละเนาะค่ะ บ่ไหวคุยค่ะคุยแหน่กล้องก็ได้ ต้องเอาตั้งก่อนจ้ะ ต้ออธิบายไปตรงนี้นะคะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปต้อ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปต้อคันเห็นต้ออธิบายก็คือตรงนี้แหละค่ะ อธิบายให้ฟังแล้วค่ะ ทำคลิปให้ดูการเพลิดเพลินในการเก็บเห็ดเนาะค่ะ ส่วนการขายและได้เงินต้อก็สิบ่ค่อยลงนะคะบ่ลงจังฮี่นี่แหละค่ะ คือสงวนหน่อยนิดนึงก็ได้นะคะต้อขอสงวนนิดนึงค่ะ นี่ค่ะยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่ค่ะ นานๆจะเจอแบบนี้จักเทียเนาะ <laughs> มื้อนี้หาหาฝืดอยู่ค่ะ หาฝืดอยู่ดอกใหญ่ๆอะนะ เปิด เปิดขึ้นเต็มเลย ตอนแรกว่าเห็นนะคะ เปิดมอดขึ้นเต็มเลย สามใบเถา สามใบเถาแล้วก็เป็นหกใบเถาค่ะ ค่ะ แถบป่าหมูนี่หมูป่าสิหลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า หมูป่าสิหลาย มันมาดุด มันมาดุดหญ้าเต็มเลยนะคะ แถบชาวบ้านเพิ่นก็สิเอาอันนั้น เพิ่นสิเอาอันแนวไฟฟ้าสายไฟฟ้าคือล้อมโคกงัวโคกควายล้อมบริเวณบ้านเพิ่นไว้ มันชอบไปดุดอันสนามหญ้าเพิ่นน่ะจ้ะ เบิ่งค่ะ หมูป่ามาดุด มันมาดุดแถวนี้ เละเบิดเลยค่ะ ตัวนำหาแฟนต่ออีกก่อน เพิ่นหายไปอีกแล้ว จะว่าหายไปมุมไหนสงสัยไปทางนั้นเห็ดหลายๆพุ่นล่ะ มองนี่ก็เป็นทางยางดีดี เบิ่งค่ะ ย่างไปนำกันกับตอดจ้ะ ตอดสิพาไปเบิ่งเงินเห็ดอันมุมนี้ คันแฟนตอบ่ทันได้ไปเนาะ มันก็สิหลายอยู่ค่ะคันแฟนตอบ่ทันได้ไป เว้นเสียจากเลาสิไปแล้วเลาสิไป เลาชอบแล่นไปกลุ่มใหญ่ๆน่ะค่ะต่อถึงได้เมื่อได้แต่กลุ่มน้อยๆให้พี่น้องเห็น ต่อสิไปเบิ่งว่ามันสิมีบ่ <laughs> พี่น้องอยู่หันอีหลี <laughs> อยู่หันอีหลีอยู่หันแล้วเบิ่งแหน่โอ้ย เบิ่งจ้า หาเก็บงูกอยู่หัน โอ้ย ทุกคนเบิ่งนั่น เพิ่นยืนเฝ้า เพิ่นยืนเฝ้าเห็ดต่อมาต่อแลนมาบ่ทันเพิ่น <laughs> กับบอย หล่อนะสนีก
Jag beväger mig själv så.
เออเบิ่งฝุ่นไป ทุกคนคะ เบิ่งจ้า อะไรเนี่ย
Ser vad snäll jag är mot dig.
โอ้ อีหยังเนี่ย ต่อว่าแล้วต่อสิแล่นมาบ่ทันเพิ่นกลุ่มก่อนก็แบบนี้ล่ะ กลุ่มก่อนเพิ่นก็เก็บอันกลุ่มเดียวได้เครื่องถังค่ะ โอเค เก็บค่ะ เก็บอันนี้ค่ะ เก็บนำกันเลยชัดๆค่ะ ให้ดูชัดๆค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ เต็มอร่ามเลยค่ะ ดูชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ โอ้ ยกแอนดาไมแล้วเนี่ย สกอร์พวกกาอุนตันไอไอลั่นซะ
Jaha, nu jag
ฮะ
Mm.
ยกกลุ่มไอ ลืมเปิดกล้องค่ะ ลืมเปิดกล้อง Kanske hitta har, har många hing som inte rensar nu to. ต่อเปลี่ยนใจค่ะ ตอนแรกตัดขาไปนำปลาเลย วันนี้บ่ตัดแล้วค่ะ ไม่ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้วบ่ทันกิน เพราะว่านั่น มันสิมืดสิค่ำก่อนนะคะ มันสิค่ำก่อน มามัวตัดขาอ้อยอิงอยู่นี่บ่ได้กิน กินนำเพิ่นดอก มีเวลาเยอะแยะไปนั่งคุยกันอยู่บ้านค่ะ นั่งตัดขาไปนำ เออ
Mm.
Min make.
Pratar magen med dig?
เออ ข้างบนนี่ เยอะอีกแล้วค่ะ เยอะอีกแล้ว โอ้ยแดดออกก็คือมาฮ้อนแล้วเถอะเนาะจ้า โอ้ยฮ้อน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 เห็นเห็นหลายฮ้อนเลย โอ้ยงามแต่จ้า เข้าป่าเดินน้ำป่าไปน้ำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กำลังกระหืดกระหอบค่ะ กระหืดกระหอด แสงแดดก็ค่อยต่ำเนาะลงแล้วค่ะ แสงแดดค่อยต่ำลงแล้วต่อกะสิ พากันอวยหัว กลับคืนทางรถเนาะค่ะบัดนี้เนาะค่ะ แต่ก็หาเก็บไปเรื่อยๆออกไปหารถก่อนเนาะค่ะ นี่ ขึ้นเขาหน่อยหนึ่ง แสงแดดค่อยต่ำค่ะ